สวัสดีค่ะ ลูกๆชั้นป สาม ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และคุณครูพี่จิราเช่นเคยนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูให้ลูกๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ สรุป สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กไปใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูก็มีแบบฝึกหัด ต่อจากคาบที่แล้วเนี่ยให้ลูกๆได้ทำนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคุณครูขอเก็บคะแนนนะคะ เป็นคะแนนท้ายหน่วยเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะคะ อันไหนที่เก็บคะแนนเนี่ยคุณครูก็จะแจ้งลูกๆนะคะ ส่วนอันไหนที่ยังไม่เก็บคะแนน เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าลูกๆพร้อมแล้วเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ ให้พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูมีมายากลมาเล่นให้ลูกๆดูนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูมายากลของคุณครูเลยค่ะ
เห็นไหม มันแบบมองแทบไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนคงรู้จักแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีใครเคยเห็นพลังของสนามแม่เหล็กใน slow motion บ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาให้ดูกันครับ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงเพื่อติดตามช่องคิดจบโจและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อจะทราบว่ามีคลิปใหม่ออกมาแล้วจะได้ไม่พลาดกันนะครับสวัสดีครับผมคิดจบโจวันนี้การทดลองหลังบ้านนะครับเราจะมาเล่นกับสิ่งนี้เลยนั่นก็คือแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กพอพูดถึงแม่เหล็กนะครับผมว่าหลายคนคงเป็นเหมือนผมมากเลยเพราะว่าตอนเด็กๆผมเนี่ยนะชอบเล่นพอผมครั้งแรกที่ผมเห็นแม่เหล็กผมรู้สึกแบบว่าตาโตแบบตื่นเต้นว่ามันคืออะไรอ่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนมันมีแรงดูดโดยที่เรามองไม่เห็นแต่มันสามารถดูดกันได้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าแม่เหล็กนะครับใช้คำว่า magnet magnet นะครับ magnet ก็คือแม่เหล็กนะครับมีสำนวนหนึ่งในภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า magnet นั่นอยู่ด้วยนั่นก็คือ chick magnet chick magnet สำนวนคำว่า chick magnet นะครับแปลว่าแบบคล้ายๆกับสาวๆมาลุมล้อม chick ในที่นี้เป็นสแลงนะครับพูดถึงแบบสาวๆเหมือนเบฟเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับและ magnet ก็คือเป็นแม่เหล็กทีนี้สิ่งที่ดึงดูดสาวๆเข้ามานะครับก็คืออย่างเช่น that baby is a chick magnet that baby is a chick magnet หมายถึงว่าเด็กทารกคนนี้นะครับโอ้โหสาวๆเข้ามาลุมล้อมโอ้โหหอมแก้มกันใหญ่เลยพอพูดถึงแม่เหล็กนะครับมันมีหลายชนิดหลายประเภทด้วยกันมันจะมีแม่เหล็กก้อนสีดำๆนะครับที่เราจะเห็นอย่างเช่นแบบเนี้ยแบบนี้นะครับก็คือแม่เหล็กธรรมดาก้อนดำที่เราจะเห็นเวลาเขาติดตามบอร์ดตามกระดานนะครับก้อนดำๆแบบนี้หรือตามลำโพงนะครับนี่ผมมีตัวอย่างให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยผมไปแกะจากลำโพงเก่าออกมานะครับนี่คือแม่เหล็กดำ แม่เหล็กชนิดต่อไปก็จะมีเป็นแม่เหล็กที่มันเป็นแผ่นแบบแผ่นบางๆนะครับนี่ผมมีตัวอย่างด้วย อันนี้นะครับเป็นแผ่นแบบว่าที่เขาเอาไว้ติดตามป้ายโฆษณาหรือบางทีตามไอ้ตัวที่ติดตามตู้เย็นนะครับแม่เหล็กชนิดต่อไปอย่างเช่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเราจะเห็นตอนเด็กๆเราอาจจะเคยเล่นการทดลองที่ว่าเอาขดลวดมาขดขดแล้วก็มาแตะกับขั้วถ่านไฟฉายนะครับมันก็จะเกิดแรงแม่เหล็กดูดขึ้นมานะครับและชนิดต่อไปนะครับของแม่เหล็กนั่นก็คือสิ่งนี้เลยนี่นะครับเป็นก้อนเงินๆแบบนี้เราน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆก้อนเงินๆแบบนี้นะครับเป็นแม่เหล็กที่มีแรงดูดเนี่ยที่สูงมากถ้าเทียบกับก้อนสีดำๆแบบนี้นะครับ ก้อนนี้เนี่ยหลายคนบางทีก็จะเรียกว่า rare earth magnet rare earth magnet หรือว่า neodymium นะครับ neodymium magnet เป็นแม่เหล็กที่เป็นอ่าเนี่ยนะครับก้อนมันจะแรงดูดมันจะเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับมันจะก้อนมันจะขาวๆแล้วดูนะเนี่ย มันจะเล็กๆแค่นี้นะครับแต่แรงดูดมันเนี่ยสูงมากนี่นะครับก่อนที่เราจะมาเล่นกับแม่เหล็กนะครับผมอยากอธิบายคร่าวๆก่อนว่าแม่เหล็กเนี่ยทำงานยังไงแต่ว่าถ้าผมจะอธิบายในลึกในรายละเอียดเชิงวิชาการนะเดี๋ยวใช้ทั้งวัน <laughs> คลิปนี้จะยาวมากนะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะอธิบายสั้นๆเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะจะได้เข้าใจกันง่ายๆเอาเป็นว่าตารางธาตุนะครับมันมีอยู่ธาตุหลายอย่างที่มันสามารถมีพลังแม่เหล็กอยู่ได้แต่ธาตุที่สามารถมีพลังได้แรงที่สุดมากที่สุดนะครับนั่นก็คือไอรอนนะครับซึ่งก็คือเหล็กแล้วทีนี้เนี่ยเหล็กนะครับเป็นส่วนผสมหลักของแม่เหล็กพอพูดถึงเหล็กแม่จำได้ไหมผมทำคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูรู้ไหมว่าเหล็กเนี่ยมีอยู่ในอาหารด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูกดตรงนี้เลย นี่แหละคือเหล็กนี่แหละคือธาตุเหล็กนะครับที่มันอยู่ในซีเรียลนะนี่ เห็นไหม สุดยอดอะส่วนสนามพลังแม่เหล็กนะครับมันเกิดจากการที่อิเล็กตรอนนะครับย้ายจากอะตอมหนึ่งไปอีกอะตอมหนึ่งแล้วก็หมุนไปหมุนมานะครับมันก็เลยเกิดเป็นสนามพลังแม่เหล็กขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่มันพอเหล็กที่มันเป็นแม่เหล็กแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะมีพลังของแม่เหล็กเนี่ยอยู่ไปนานมากเป็นหลายร้อยปีเลยส่วนใหญ่ที่เป็นแม่เหล็กอยู่แล้วมันก็จะเป็นแม่เหล็กต่อไปนะครับถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดลึกมากกว่านี้นะครับช่วยเขียนบอกผมข้างล่างหน่อยเผื่อวันหน้าผมอาจจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับหลักการทำงานของแม่เหล็กมากขึ้นนะครับโอเคโอเคเพราะฉะนั้นการทดลองของเราในวันนี้นะครับผมจะเอาแม่เหล็กแค่สองชนิดนะครับนั่นก็คือแม่เหล็กสีดำและแม่เหล็กสีเงินนี้นะครับเอามาลองดูดกันและผมจะเอากล้อง slow motion มาลองดูว่าเวลาแรงดูดเนี่ยสนามพลังแม่เหล็กนะครับเวลามันทำให้เข้ามาใกล้ๆอีกก้อนหนึ่งแล้วอีกก้อนหนึ่งมันเริ่มขยับเข้ามาดูดติดกันเนี่ย ภาพมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสาม อ่าอ่าได้ได้มองทันไหมครับเดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสาม เห็นไหมมันแบบว่ามันเรียงกันเป็นแท่งแบบว่าแบบเรียงตัวกันเองได้เลยนะครับนะ เนี่ยเอ้ย เห็นไหม โอ้มันดูดขึ้นมาเป็นแท่งได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับอ่ะเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูก้อนก้อนสีขาวบ้างเดี๋ยวผมลองเอาแต่งนี้ดูนะครับนี่ดูนะ เห็นไหมเมื่อกี้มันแตกใส่เลยเนี่ยเห็นไหมครับสองสาม เห็นไหม มันแบบมองแทบไม่เห็นเลยอะมองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันใน slow motion ดีกว่า เดี๋ยว ผมว่าผมมีไอเดียเดี๋ยวจะทำให้ภาพสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน นี่เลยครับผมมีกระจกเงานี่นะครับผมเอากระจกเงามาแล้วก็ใช้น้ำนี่เลยน้ำนะครับ ผมว่าถ้าผมเอาแม่เหล็กมาวางตรงนี้แล้วมันมีน้ำอยู่อะนึกออกไหมแล้วเวลาเวลามันดูดกันมันต้องสวยแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูต้องลอง เฮ้ยมันเหมือนกับแบบว่ามันทำให้พื้นข้างล่างมันแบบมันเลื่อนได้นะแม่เหล็กมันเลยเลื่อนติดกันได้ อ้าย โอ้โห น้ำกระเด็นหมดเลยอะ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ว้าว โอ้ยแม่เหล็กมันแบบว่ามันเลื่อนเข้ามาดูดเร็วมากเลยอะดูดิน้ำกระจายเต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวมาดูก้อนสีเงินผมว่ามันต้องยิ่งแรงกว่านี้อีกเดี๋ยวลองดูนะครับ ยังไม่ทันได้มันดูดเลย ดูดติดกันก่อนแล้วสนามแม่เหล็กมันกว้างกว่าเยอะเลยกับก้อนสีดำนะครับวางใกล้ๆกันเนี่ยมันก็ดูดติดกันแล้วเห็นไหม อุ้ย อุ้ย ดูนะหนึ่งสองสาม โอ้โห มองเห็นไหม น้ำมันแบบว่ามัน ระเบิดเลยอ่ะอ่ะนะเดี๋ยวดูใหม่นะ ว้าว อันนี้เร็วกว่าเยอะเลยอ่ะแม่เหล็กสีเงินเนี่ยครับมันแบบมันดูดเร็วกว่าเยอะเลยอ่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวมาดูภาพใน slow motion ดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนโอเคไปดูกันเลยครับ
ถ้าลูกๆอยากดูต่อนะคะ ลูกๆก็ไปกดติดตามช่อง Ketchup Joe ได้นะคะ เป็นการทดลองสนุกๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยคุณครูจะเอานะคะ อาหารที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบนะคะ ที่ Ketchup Joe เนี่ยได้ทดลองเอาไว้มาให้ลูกๆได้ดูนะคะ เป็นไงบ้างการทดลองเรื่องแม่เหล็กเนี่ย จริงๆเรื่องแม่เหล็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกนะคะ ลูกๆหลายๆคนเนี่ยจะชอบแล้วก็ตื่นเต้น ลูกๆสามารถนำแม่เหล็กของตัวเองเนี่ยมาทดลองได้นะคะ ส่วนแม่เหล็กสีเงินเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กที่มีแรงดึงดูดสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทดลองในแต่ละครั้งเนี่ยต้องระวังนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดลูกๆทดลองไปนะคะ อาจใช้แม่เหล็กแท่งเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดมีเด็กตัวเล็กๆอยู่เนี่ยอาจจะเป็นไงคะ บางทีเนี่ยน้องนะคะอาจจะกลืนเข้าลงไปในท้องได้ เพราะฉะนั้นการทดลองทุกอย่างเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในแบบทดลองของเรา เดี๋ยวลูกๆเปิดไปในหนังสือเรียนของตัวเองหน้าที่หนึ่งร้อยห้านะคะ ยังคงเป็นแบบวัดผลสัมฤทธิ์ตามตัวชี้วัดนะคะ ทีนี้อันนี้เนี่ยครูไม่ได้เก็บคะแนนนะคะ อันไหนที่ครูเก็บคะแนนเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะบอกแล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยได้ทำเองนะคะ แต่ถ้าอันไหนเป็นการสรุปความรู้เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นไปในทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าลูกๆเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนปกติเราทำเสร็จปุ๊บมาส่งคุณครู ข้อไหนถูกคุณครูก็จะบอกลูกๆว่าถูกใช่ไหมคะ ข้อไหนผิดเราก็จะได้แก้ไขกันเลย แต่การเรียนออนไลน์เนี่ยสัปดาห์นะคะ สองสัปดาห์ลูกๆถึงจะมาส่งครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเวลาที่นานเกินไปเนี่ยบางครั้งคุณครูตรวจไปให้ข้อไหนถูก ข้อไหนผิด ลูกๆบางคนก็อาจจะไม่ได้กลับไปดูนะคะข้อที่หนึ่งใช้มือรับลูกฟุตบอลที่โยนมาจะเกิดผลอย่างไร เพราะเหตุใดยังจำผลของแรงได้ไหมคะ ข้อที่หนึ่งถ้าเกิดเราเอามือรับลูกฟุตบอลที่เพื่อนโยนมาเนี่ยลูกฟุตบอลจะเป็นยังไงคะ ลูกฟุตบอลจะ หยุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเป็นการออกแรงกระทำในทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง เพื่อนเราใช้มือรับลูกบอลที่เพื่อนโยนมา ลูกบอลจะหยุดเพราะว่าเราเอามือเนี่ยไปสกัดบอลเอาไว้ใช่ไหมคะ ในทิศทางตรงข้ามกันนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ตีลูกวอลเลย์บอลกลับไปให้ฝั่งตรงข้าม จะเกิดผลอย่างไร ลูกๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ถ้าเราตีกลับไปให้เพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม บอลจะเป็นยังไงคะ ลูกวอลเลย์จะเคลื่อนที่กลับไปตามแรงที่เราตีนั่นเองนะคะ แรงที่เราตีก็คือแรงที่เรากระทำนั่นแหละค่ะ อ่ะ ลูกๆเขียนให้เสร็จนะคะ ใครยังเขียนไม่เสร็จก็กดหยุด แล้วก็เขียนให้เรียบร้อย จากนั้นก็ มา ดูแบบฝึกข้อต่อไปนะคะ อ่ะ ดูภาพแล้วตอบคำถาม ภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพรถนะคะ กำลัง ขับขี่อยู่บนถนน แล้วก็เป็นถนนเส้นที่โค้งด้วยนะคะ ต่อไปภาพที่สองก็คือเป็นแม่เหล็ก กับผงเหล็กนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเข็มทิศด้วย อ่ะ ถามว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยหมายเลขใดเกิดแรงสัมผัส หมายเลขใดเกิดแรงสัมผัสนะคะ แรงสัมผัสก็คือแรงที่ต้องใช้มือจับใช้มือเนี่ยสัมผัสถึงจะเกิดแรงนะคะ แต่ถ้าแรงไม่สัมผัสเนี่ยก็คือเราไม่ได้เอามือไปจับเอามือไปโดน แต่ว่าวัตถุอันนั้นจะเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นภาพไหนเป็นแรงสัมผัสคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ารถจะเคลื่อนที่ได้เนี่ยต้องมีคนขับไปใช่ไหมคะ ต่อไปภาพหมายเลขใดเกิดแรงไม่สัมผัส ถ้าภาพหมายเลขหนึ่งเป็นแรงสัมผัส เพราะฉะนั้นภาพหมายเลขสองก็ต้องเป็นแรงไม่สัมผัสใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่เหล็กเกิดแรงดึงดูดได้เนี่ย เพราะว่าเกิดจากแรงของแม่เหล็กนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายทั้งสองภาพเกิดการเคลื่อนที่อย่างไร อ่ะ ทั้งสองภาพเกิดการเคลื่อนที่ยังไงคะ ภาพที่หนึ่งเนี่ยวัตถุนะคะ เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าถนนเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ยังคงเคลื่อนที่ไปตรงๆเนี่ยรถของเราก็เป็นไงคะ อาจจะแหกโค้งเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นการขับขี่บนถนนก็ต้องเปลี่ยนทิศทางไปตามรูปของถนนด้วยนะคะ ถนนเส้นตรงเราก็ขับขี่ตรงๆ ถนนเป็นเส้นโค้งเราก็ต้องเป็นไงคะ อ่ะ ก็ต้องเลี้ยวรถด้วยนะคะ ส่วนภาพที่สองเนี่ยวัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่จากแรงดึงดูดของแม่เหล็ก อ่ะ ผงเหล็กเนี่ยอยู่นิ่งๆ พอมีแท่งแม่เหล็กเข้ามาใกล้ๆนะคะ เกิดแรงดึงดูด ผงแม่เหล็กก็จะเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ใครเขียนไม่ทันลูกๆกดหยุดนะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดอันต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้ครูขอเก็บคะแนน สิบ คะแนนนะคะ ให้ลูกๆจำแนกสิ่งของที่กำหนดให้โดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์นะคะ อ่ะ แบบฝึกหน้าที่หนึ่งร้อยหก แบบฝึกหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ คุณครูขอเก็บคะแนน สิบ คะแนนนะคะ โดยมีตัวเลือกมาให้ลูกๆ สิบ นะคะ มีตัวเลือกมาให้ลูกๆเนี่ย สิบ ตัวเลือก ได้แก่ไม้บรรทัดพลาสติก ลวดเย็บกระดาษ อ่ะ ก็ทำจากโลหะนะคะ ดินสอสี ดินสอสีทำจากไม้ ยางลบทำจากยาง ตะปูทำจากเหล็กหรือโลหะนะคะ กล่องดินสอเหล็กก็ทำจากเหล็กอยู่แล้วนะคะ สมุดหนังสือทำจากกระดาษ ตุ๊กตาไม้ทำจากไม้ ดินน้ำมันทำจากดินน้ำมันนะคะ ลูกแก้วทำจากแก้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลูกๆจำแนกลงไปได้เลยนะคะ สิ่งของที่แม่เหล็กดูดได้ สิ่งของที่แม่เหล็กดูดได้ต้องเป็นโลหะนะคะ เพราะฉะนั้น สิบ ตัวเลือกข้างบน อะไรที่เป็นโลหะลูกๆเลือกมาเติมได้เลย ใบ้ให้นิดนึงว่าสิ่งของที่เป็นโลหะมีอยู่สามชนิดเท่านั้น มีอยู่สามชนิดเท่านั้น สิ่งของที่เป็นโลหะนะคะ ส่วนสิ่งของที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ก็คือสิ่งของที่ไม่ใช่เหล็กหรือไม่ใช่โลหะ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิด มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกๆเขียนเติมมาให้ครบ แม่เหล็กดูดได้สามชนิด หามาเลยสามชนิด ส่วนสิ่งที่แม่เหล็กดูดไม่ได้เจ็ดชนิด เขียนมาได้เลยค่ะ สิบคะแนนนะคะสำหรับแบบฝึกตัวนี้ อ่ะ ช่วงที่เขียนไปก็ดูเป็ดของคุณครูหมุนไปเรื่อยๆ อย่าจ้องดูแต่เป็ดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเวียนหัวนะคะ เขียนมาด้วยนะคะ สิบข้อ สิบคะแนนค่ะ พี่เป็ดบอกว่าสบายๆ อ่ะ ทีนี้ลูกๆคนใดเสร็จแล้วนะคะ มาดูข้อที่สี่ของครู ระบุผลที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามสถานการณ์ของครูมีอยู่สามสถานการณ์ ก็คือการนำขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกัน N กับ N เข้าหากันผลที่เกิดขึ้นก็คือขั้วเหมือนเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ แม่เหล็กก็เกิดแรงอะไรคะ แรงผลักกัน N กับ S ขั้วต่างเราอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เกิดแรงดึงดูดกัน ข้อที่สาม S กับ S เหมือนกันเลย อยู่ด้วยกันได้ไหม ไม่ได้ค่ะ แม่เหล็กเกิดแรงผลักกัน เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง แม่เหล็กเกิดแรงดึงดูดกันได้กี่กรณีคะ มันจะดูดกันก็มีสองกรณีก็คือขั้วต่างกัน เช่น N กับ S หรือว่า S กับ N นั่นเองนะคะ แม่เหล็กเกิดแรงดึงดูดกันได้สองกรณีคือขั้วเหนือกับขั้วใต้ และขั้วใต้กับขั้วเหนือนั่นเอง ส่วนข้อที่สองค่ะ แม่เหล็กจะผลักกันก็กี่กรณีเหมือนกัน ก็คือสองกรณีเหมือนกันใช่ไหมคะ โดยการที่ขั้วเหมือนกันเนี่ยเข้าใกล้กัน เช่นขั้วเหนือกับเหนือ ใต้กับใต้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไปเลยว่าแม่เหล็กผลักกันเกิดได้สองกรณีคือวางไว้ใกล้กันนะคะ ขั้วเหนือกับขั้วเหนือและขั้วใต้กับขั้วใต้นั่นเอง ฮักนะตัวเอง เขียนสวยๆนะคะ เขียนด้วยลายมือที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกแล้วลูกๆคนไหนตั้งใจทำเนี่ย คุณครูสามารถรู้ได้จากสิ่งที่ลูกๆเขียนมาให้นะคะ ของบางคนเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ คุณครูตรวจแล้วก็รู้เลยว่าลูกๆตั้งใจทำนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกๆอย่าลืมแบบฝึกที่ครูเก็บคะแนนสิบคะแนนนะคะ ทำให้ได้สิบคะแนนเต็มเลยนะคะ รักนะคะทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ